สวัสดีครับ สวัสดีมื้อนี้วันจันทร์ ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลากะ ศูนย์เก้า ศูนย์สาม เกือบ ศูนย์ห้า โดยประมาณ เวลา ศูนย์เก้า ศูนย์สาม เกือบถึง ศูนย์ห้า น นะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ เช้านี้ก็ได้ลาบหมูนะครับ กับผักต่างๆคือเก่าแล้วครับ นี่ก็ยอดมะตูมนะครับ กับไข่สองหน่วย กำลังสิปอกครับ นี่สิกินกับซอสจะหน่อยนะครับตัวนี้ครับซอสเตรียมมาครับ กับได้หนึ่งมื้อนะครับ นี่ครับ อันนี้เสียไปกินในรถเวลาหิวครับ พอได้ขึ้นรถแล้วจักสิได้แวะกินข้าวตอนไหนก็บ่รู้นะครับต้องเอาอันนี้ห้องทองไว้นะครับ ฟักทอง นะครับ ปอกไข่ก่อนครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดบางคนก็บางบริษัทก็ หยุดงานเลยเลยครับ บางองค์กรนะครับหยุดยาวไปยันปีใหม่ไปแล้วครับ ฮอดวันที่เท่าใดล่ะมื้อนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สามพู้นล่ะฮอดวันที่สี่วันจันทร์พู้นครับทำงานนะครับ หยุดห้าหกเจ็ดมื้อไปจั่งซั้นครับหยุดยาวเหยียดเลยเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้อีกครับผม ยาวเลย นะครับ บางคนนะครับ แต่ผมก็บ่ได้อยู่แล้วภาระหลายครับหาเงินเนาะ ช่วงนี้แฮงเงียบสมโอ้ตาย ขับแท็กซี่นะครับ บ่ได้ไปไสแล้ว ทุกคนมีภาระทุกคนครับ ภาระย้อนสร้างหนี้สร้างสินอันนี้อันนั้น เยอะแยะมากมายนะครับ มาเด้อครับกินข้าวนำกัน ใครบ่ทันกินข้าวเช้า ก็หากินเด้อครับเด้อ ลาบหมูก็ เฮ็ดแล้วเมื่อกี้ครับออกกำลังกายแล้วก็เฮ็ดข้าวเดียว เหงื่อกำลังแตกๆร้อนๆเลยกำลังระอุเลย แต่เหงื่อออกแล้วก็เย็นดอกครับ ถ้าคนกินรสจัด มากินข้าวกับผมนี่กินบ่ได้ดอกครับ ผมบ่ใส่พริกหลายใส่พอดีพอดีแล้วก็ บ่ใส่ชูรสเลยว่าซั่นไป ในนี้มีแต่เครื่องปรุงก็มีแค่ เอ่อ อิหยังล่ะมักลืมเท่าใดล่ะซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว กับใส่น้ำมันหอยเหยาะลงไปนะครับ เอาไปคั่วตอนที่เราลวนหมูเนาะเอาไปลวนนำกันเลยตอนนั้นครับ แล้วก็เทออกมาบ่ต้องปรุงหยังอีกเลยใส่แต่พริกกับมะนาวซื่อๆนะครับ ส่ำนั้นล่ะ นะครับกินจืดๆ นั่งแซ่บเพื่อน บ่ต้องว่าบ่แซ่บหรอกครับ ผมอธิบายอีกรอบหนึ่ง การกินกินหยังกะซัง ถ้าเราปรุงแต่งมัน มากมายเกินเลยไปปุ๊บมันก็สิใส่หลากหลายหลายอย่าง ใส่ชูรสแล้วบ่แล้วอยากเอาอิหยังอะ พริกใส่หลายๆอยากอยากอยากกินแบบพิสดารอยากกินแบบ บ่ต้องขนาดนั้นครับ สิ่งใดก็ช่างที่เรา ถ้าเราเฮ็ดให้มันเกิดความเคยชินกินให้มันเกิดความเคยชินมันก็สิเกิดความเคยชินถ้าเราเกิดกินเคยกินจืดๆมันก็จะกินแต่จืดๆแหละครับ ผัก ขึ้นช่ายงามคักครับตั้งโอ ที่แรกว่าสิซื้อมาเฮ็ดยำ ยำวุ้นเส้น ฟักทอง อึ มันดีขนาดครับซื้อในตลาด กินกับข้าวเลยสบายเลยหวาน ผู้เฒ่าบ้านเฮาแต่กี้เพิ่นมักกินกับข้าว พวกของหวานๆบ่ว่าสิเป็นมะขามใบข้าวเหนียวครับโอ้ย ชอบกินง่าย หวานม่วงก็หลายมื้อแล้วเอ้ย ขี้มิ้นขาวละอันเดียวกันล่ะครับ มันช่วยดีท็อกลำไส้เฮาแล้วครับ ไล่ลมขับลม อันนี้เอาลงก่อน สอง ตัวเลข ตัวเลขโควิด กำลังระบาดระยอง โอ้แปดสิบแปดคน มันสิเพิ่มขึ้นอีกกับบ่จักมันสิลดลงอีกกับบ่จัก แต่ทางไอ้ ข่าวเพิ่นว่า หรือทางผู้ว่าเพิ่นว่าเนี่ยตัวเลขอาจสิเพิ่มขึ้นอยู่เด้ ถ้าเฮาบ่ให้ความร่วมมือ การป้องกันที่ดีนะครับ ซอยกันกับหมู่เฮาป้องกันตัวดีๆครับ อย่ามักง่าย ยามใส่แมส ผ้าปิดจมูกนะครับ ก็ใส่กดลงในทางนี้มันกดไปปลายลงแน่ แต่เวลาใส่พยายามส่วนมากคนมันสิมักจับนี่จับตรงปลายโพรงจมูกนี่ข้างนอกครับ บ่ต้องบางคนดอกผมนี่นะ มันมักเป็น มันออกขนบางครั้งครับใส่นานๆไปมันออกขนเลยมักจับมาดึง หรือว่าเฮาหายใจแล้วมันมัน มันไปอุดรูจมูกก็ดึงออกดึงออก พยายามอย่าดึงตรงนั้นครับดึงข้างๆดึงข้างๆดึงดึงข้างๆครับ แล้วก็บางคนใส่ไว้แต่ข้าง ขยับมาแต่ข้าง มือเฮาเนี่ย เป็นตัวสะพานเลย เชื่อมโยง เชื้อโรคเข้า ร่างกายแคะหูจับตาแคะจมูกแคะโอ้ย จกแขว บางคนกินข้าวแล้วจกโอ้ย ที่ว่านี่บ่ได้ว่าพื้นพื้นดอกว่าพื้นเจ้าของเคยเฮ็ด เดี๋ยวเกาหัว มนุษย์เนาะ ร่วมมันครับ ช่วยกันป้องกัน ซอยตัวเฮาซอยตัวหมู่เพื่อนร่วมโลกนำกัน อย่าคิดนะครับบางคนมีได้คิด มันบ่เป็นง่ายๆหรอกมันไม่เป็นง่ายๆหรอก อืม มัวแต่กลัวอยู่นะ จะได้ทำมาหากินหรือเปล่าถูกแต่เขามามัวแต่กลัวอยู่นั่นเนี่ย ก็ถือ เราไม่ต้องกลัวแต่เราตระหนักป้องกันตระหนกอิหยังว่าบ่เป็นนั่นล่ะ นี่เราตระหนักว่า เฮาเป็น แล้วปุ๊บมันเสียเวลาชีวิตเฮา มันต้องชะงักต้องไปหาหมอต้อง เป็นภาระให้หมอ นะครับ เป็นภาระให้ญาติพี่น้องเฮานะครับ เสียเวลาการทำมาหากินลงไปอีก แม่นบ่ล่ะครับ ป้องกันไปเถอะ ทำเท่าที่เราทำได้เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้ครับ เฮ็ดให้มันดีที่สุด ดูแลเขาให้ดีร่างกายเราเราต้องใช้งานเพิ่นอีกไปโดน คันเป็นไปได้ ดอกรักดวงมาลานะครับ คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้จักสองจักสองเนี่ยพุ่นละเลขสองในใจอยากได้เลขสองสองร้อยปี บ่แม่นว่าอยู่ดนอยู่ดนด้วยความแข็งแรงมันเป็นไปบ่ได้ครับ มันยังว่าฮู้อยู่ว่าเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าใจน่ะคิดไปทั่วนะครับ ก็คือสมัยแต่กี้ เพิ่นมาโรคซาโรคฮาโรคหิวอิหยังอะโรคเอดส์โรคอาด คันว่าเป็นโรคเอดส์ ลางคนก็บ่ย้าน ไม่ไหวแล้ว มันต้องใส่ต้องเสยมันละ ลุยแหลก ย่างผ่านดงน้ำดงตะปูดงแก้วดงขวด เข้าใจความหมายนะครับ บ่ใส่รองเท้าบ่ใส่เกิบบ่ใส่ ปอกอิหยังป้องกันเลยลางคนครับบ่ย้านเลยบ่ย้านหนามบาดเลย บ่ย้านตะปูตำ อืม บ่ย้านหยัง ไปมันสุดเหยียดสุดจันพุ่นนะย่างไปจนสุด เฮ็ดจังได ย่างไปสุดล่ะ ปานหมา เว้าเรื่องหมาให้ฟังครับ เว้าเรื่องหมากัดกัน แต่ก่อนผมเป็นงานอยู่สมุทรปราการ นะครับ เออนั่งรถสองแถวไป ผมลงรถเลยละ ลงรถเตรียมสิข้ามถนนเข้าไปบริษัท หมาฟังทั้งคนหมาเจ้าถิ่น ตอนช่วงเช้าๆรถเขาสิฟ้าวนำการนำงานรถสิแล่นเร็วนะครับ อ่ารถสองแถวตัวนั้นรถรถโดยสารนี่ส่วนมากสิมักขับชิง ขับแข่งกันแข่งกันชิงเอาผู้โดยสาร มันมีหมาอีกฝั่งถนนฝั่งทางนั้น จักหมามาแต่ไสบ่รู้ละหมาแล่นนำเจ้าของมาเฮือใดก็บ่จักไอ้หมาเจ้าถิ่นทั้งนี้เห็นตัวบักใหญ่บักนั้นนะครับ ชะโง้เลย เหลียวเห็นซองหน้าซองหลังเฮ้ย ผู้ใดมา ถิ่นกูวะโอ้มันกล้า เขามาเหยียบถิ่นกูเตี่ยฮะนั่นน่ะนั่นน่ะ บ่แม่นว่าภาษาหมาเด้อครับภาษาคนสมมุติให้ฟัง ชูหัวเด็กมันโดดแล่นไล่หมาฝั่งตรงข้ามมันรถเข้ามาแล้วชนตำหมาเขาจังๆน่ะตำกระเด็นพุ่น กิ่งคุลุคุลุคุลุนำทาง คิดเบิ่งนะครับ มันบ่ฮ้องแม้แต่นิดเดียวหมาตัวนี้ บ่ฮ้องเลย ส้นกระเด็นไปจิตมันก็บ่ฮ้องมันลุกเงยเงยหน้าขึ้นได้ลุกได้มันแล่นไล่หมาตัวไล่กุมครับสิไปกัดหมาตอนกับหมาตัวนั้นก็แล่นหูลูกไปพุ่นน่ะ บัดนี้จังไดครับ มันได้แล่นไล่กัดเขาสะใจแหละ เจ้าของแล่นกลับมา เนี่ยบ่ได้แล่นกลับมาแล้วค่อยๆย่างเคล็กเคล็กมานอนลงห้องอ้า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 เจ็บขา ขาหัก รถส้นที่แรกบ่เจ็บมันแบบใดวะ นี่คือกัน บ่ใส่เกิบ หัวข้อคือหัวข้อโรคเอดส์เด้ครับที่เว้าอยู่เมื่อกี้น่ะ อ่า ความต้องการสูงความต้องการทางแพทย์ บ่ใส่เกิบบ่ใส่ปอกบ่ใส่อิหยังเลยนะครับ ย่างแบบทนโทษเลย แบบล่องหนเลยแบบมุดถ้ำเลยครับอืม อืม บึดจ้ำบึดปานกระท่อนสู้ๆ ท่อมดันดีไปสั่นแหละ บึดจ้ำบึดจ้ำบึดพร้อมกัน เฮ้ยให้ก็ถวยรางวัลสิถ่ายพอแล้ว ยังสิถ่านรก มันนี่ไปเพื่อเจ็บคือกัน บาดเบิดเปื่อยคือกันครับเฮ้ย บ่ย่าน ไผเป็นภาระไผ ถ้าบ่ท่านมีลูกมีเมียล่ะ เป็นภาระ พ่อกับแม่ สองตายาย ลำพันท่องคาถาจมให้ฟัง เป็นไงถ้ามีลูกมีเมียก็นะเป็นภาระคนอื่น ถ้าบ่มีลูกมีบ่มีผู้ใดเลยก็ ซอยตัวเองลำบากครับ ฉะนั้นปุ๊บนี่ นี่คือกัน อ่า โควิดโควัด โคโรนาโคโรนอกนี่ครับอืมโรคอีเกียโรคอีกอกครับคือกัน นะครับฉะนั้นปุ๊บนี่ต้องป้องกันเด้ ผมแม่นว่าเว้าได้ผมก็ย่านเหมือนกันเนี่ยผมแต่ละมื้อนี่ห้วย น้ำเกลือกอกปากน้ำบักนาวน้ำ ไอ้นั่น สมุนไพรผมโอ้ย ย่านอยู่ครับ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ล้างมือ นี่นะครับจะค่อยมาบอกสู่กันฟัง มนุษย์นี่มันเป็นอย่างสี่ตัวครับ เขาเขียนป้ายติดไว้ บ่อนี้มีจระเข้ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด เขาอาจจะเอาแขมาเลี้ยงหรือยังไงทั้ง แขอาจจะลุดสิลูดมาเพราะป้องกันมียังป้องกันอย่างนี้ ซอยนี้หมาดุบ้านนี้หมาดุโปรดระวัง อย่าเดินเข้ามาในพื้นที่ถ้าอย่างนั้นไม่รับผิดชอบคือกัน มันนั่งซ่อมเลยดูริมสระน้ำ อยากลงไปลักปลาเขาเมื่อใดวะ อยากขามน้ำไปฟังพุ่นเมื่อใดวะ อยากปีนบ้านเขาไปลักของเขา บ้านหมาดุก็ได้ก็ได้ เงียบแล้วหมามันก็ซ่อมแขนมันก็ซ่อมกันแล้วเนาะมึงมึงมึงลงมา ลงมากูขาบคอมึงกัดมึงกัดมึงครับอืมนั่งยิงแขวใส่อยู่ ไอ้เจ้านี่ก็โอ้ยมันโกหกมันเอาป้ายมาติดโกหก ป้ายวับแขกัดหมาสวบ เห็นไหมคือกัน มนุษย์เนี่ย มันมีหยังอันนี้มันได้ดอกว่ามัน มันมีหยังเกินกว่ามนุษย์มนุษย์นี่มีเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้สร้างผู้สร้างก็สร้างเอาจนอีหลีอีหลอ ผู้ให้ก็ให้เอาจนแบบโอ้จักสิตอบแทนยังไงนะ ผู้บ่ได้หยังเลยก็สิหาป่นหาจีกินก็หาแต่ป่นแต่จีกินความคิดมัน เห็นเกิบเขาว่างอยู่หน้าห้องหน้าบ้านหน้าวัดหน้าศาลาเนี่ยก็เอาแหละเริ่มหาเรื่องอยากลักเกิบลักหยังก็ได้ เป็นเพียงสั่นแหละครับ ขอหยิบยกเรื่องข่าวมาบอก มันมีผู้ชายผู้หนึ่งขึ้นรถเมล์ ใส่ผ้าปิดจมูกอย่างดี ย่ามฉันปุ๊บขากขี้กระเทยขอโทษครับเพราะว่ากินข้าวอยู่ ขอโทษด้วยไปกำลังกินข้าว คากเสลดทุยน้ำลายนะครับลงพื้น ผมเข้าข้างกระเป๋ารถเมล์กระเป๋ารถเมล์ก็ให้นะจ้าให้ คุณทำไมทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะเขารู้หรือเปล่าคนทุกคนเขาโควิดเขายังกำลังระบาดอยู่คุณทำไมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ ไล่แต่ละไล่แล้วแล้วพอตำรวจขัง ถนนเพชรเกษมเนี่ยครับสนหลักสอง คุณตำรวจจัดการให้นะครับตำรวจจับไปสรุปเป็นคนเนี่ย สติฟั่นเฟือง ฟั่นเฟืองฟั่นเฟือง อืม พงพัฒน์ นะครับลองไว้ บ่แม่นแต่เท่านั้นนะครับ ขอบอกต่ออีกผมขับแท็กซี่ บางคนขึ้นรถอยู่ข้างหลัง ผมแอบมองกระจกเลย กระดาษทิชชู่หมุนหมุนหมุนยัด ปั่นซ้ายปั่นขวา เสร็จ เสร็จแล้วบ่แล้ว หมุนหมุนหมุน หาบอลยัดทั้งข้างประตูรถทั้ง ไอ้กระเป๋าเบาะข้างหน้าบน ข้างหลังครับ ยัดไว้ เป็นหยังผมถามมึงพวกเจ้าคือเป็นคนจังซี่ หึ คนเฮาบางคนนี่ครับ ชอบความสะอาด แต่ไม่ชอบทำความสะอาดแม่นบ่ครับ ห้องน้ำ น้ำปั๊มน้ำหยังกระซังคุณเลือกที่จะเข้าตรงที่สะอาดสะอาดแต่คุณชอบทำความสกปรก คุณเข้าไปปุ๊บคุณเห็นหยัง ไปสูบยา กินข้าวนั่งขี้เลยก็สูบยา หืม คนผู้เขาบ่สูบก็มี สถานที่เขาให้สูบก็มีมึงไปสูบอีหยังยามเวลามึงสิเข้าห้องน้ำนั่งขี้ หือ ไปเหี่ยวในโถเหี่ยวเดียวกันไอ้กระสูบยาพร้อมแล้วคน คนข้างๆเขาก็บ่สูบก็มีสูบแล้วบ่แล้วมันโยนกินทิ้งเป็นภาระทิ้งลงไปในโถส้วมทิ้งหาสแตกอีหยังผมถามกันนะเห็นแล้วก็เครื่องแท่นอยู่แม่แม่บ้านมันก็ลำบากเอง โอ้ย สังคมไทยเฮา บอกยากมักให้เขาบังคับ สัมพ่อเด้อผู้ลางคนมันเป็นบ้าๆบอๆขึ้นรถไฟฟ้าก็ไปหาเสียค่อยหาซักว่าว เทิงรถไฟฟ้า เฮ้อ เฮ็ดไปทั่ว บางคนก็สติบ่ดีหรอว่าชนแบบนี้ต้องสติบ่ดีนะครับหรือว่ากันก็หาลักกางเกงนอกกางเกงในเข้าไปซั่นน่ะมันว่า จิตบ่เที่ยง แต่คนจำพวกนี้มันก็ยังว่ามันจิตมันบ่เที่ยงเนาะแต่คนดีๆเนี่ย หูทั้งหูเลย ถ้าบอกก็เครียด ถ้าติก็เครียด พี่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะพี่ ตรงนี้เขาห้ามสูบบุหรี่นะ พี่ใส่ผ้าปิดจมูกหน่อยพี่ เครียด ถ้าเฮ็ดบ่ดีเลยอย่าเครียด เขาบอกในสิ่งที่ดีน่ะอย่าเครียดเขา ครับ เวลาก็ไวไว นโยบายของผู้นำเนี่ย เพิ่นเขียนมาเพิ่นบอกมา ถูกต้อง กับการเป็นผู้นำทุกคนนี่ครับผมเชื่อเลยว่าผู้นำทุกคนเนี่ยอยากเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีอยากเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อย เพราะเขาถูก เพราะเขาถูกเกณฑ์ไปเป็นผู้นำ ครับ แต่การที่เฮ็ดให้คนมันเรียบร้อยหมดทุกคน คือจัง เสด็จพ่อรอเก่าเฮาบ่ไว้ การที่สิเฮ็ดให้ ยกมือเรื่องงามๆก่อน การที่สิเฮ็ดให้ทุกคนเนี่ย ดีหมดทุกผู้ทุกคนเนี่ยยากครับ คือเพิ่นว่า แต่ว่า อย่างน้อยๆก็เฮ็ดให้ คนบ่ดีละอายใจให้คน ดีหลายกว่าคนบ่ดีนะครับ โอ้งามครับผักอะไรเลย แต่วาดว่าล่ะครับคนร้อยพ่อพันแม่ จิตใจคนเฮาบ่คือกัน แต่คนดีก็มีหลาย คนพร้อมที่สิให้ ให้ในสิ่งที่ดีๆกับสังคม ให้ในสิ่งที่ดีๆกับ เพื่อนร่วมโลก ขอหยิบยกไอ้เรื่องผมไปเจอใน YouTube ครับ เรื่องของเอ่อยิ้มแล้วให้ นะครับ เห็นคนสองสามคนนี่แหละ ก็สิวัยรุ่นก็สิอายุรุ่นๆผมหรือว่าสิ น้องผมก็บ่รู้นะสามสิบ สี่สิบนี่ละบ่ฮอดดอกห้าสิบนะครับหน้าตาเพิ่นตามนี้เบิ่งหน้าตายังรอๆอยู่ รอๆคือผมนี่รอคือสาวปูนี่ ไปพ้อคน จรจัดเก็บขยะเก็บขยะเพิ่นเบิ่งแล้วน่าช่วยเหลือน่าสิสนับสนุนคนแบบนี้นะครับ คนแบบสู้ชีวิต เพิ่นเขาไปช่วยเหลือให้ของกินของอยากข้าวสารอาหารแห้งก็ว่าไป อืมให้ ยิ้มเบิ่งยิ้มงาม ยิ้มปุ๊บผมให้เจ้าห้าร้อยยิ้มอีกเทื่อนึงเบิ่งให้อีกห้าร้อยยิ้มอีกยิ้มอีก พันเพิ่นจะให้ตามความสมควรตามเบิ่งแหละคนนี้ลำบากหน่อยลำบากหลาย นี่ครับ ยิ้มได้ให้ยิ้มเพื่อต้อง เพื่อให้กำลังใจเพื่อต้องการให้คนสู่ชีวิต คนเฮามีโอกาสเสมอแต่โอกาสของคนเฮานี่แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันจังได เพราะความรู้คนเฮานี่บ่เท่ากัน บ่เท่ากันแบบใดมีคนสอบผ่านตลอดคนสอบตกตลอด แต่ถามว่าสิสอบผ่านหรือสอบตกจังไดก็บ่เกี่ยวคนโง่ส่ำใดก็บ่เกี่ยว ถามใจเบิ่งว่าใจเป็นคนดีบ่ถ้าจิตใจเป็นคนดีปึ๊บถึงเจ้าสิเป็นคนแบบต่ำๆเป็นคนแบบบ่มีกินหาเช้ากินค่ำ หากินไปมื้อๆหนึ่งแต่จิตใจเจ้าดีปึ๊บเนี่ย ทุกอย่างดีมีความสุขเลยครับจงภูมิใจที่เจ้าเนี่ย เป็นคนดีเจ้าเฮ็ดดีแล้วมื้อนี้ไผมองบ่เห็นก็ช่างขอให้วันนี้เราเป็นคนดี เท่านั้นชีวิตเราก็มีความสุขแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงในปีใหม่ถูกหวยรวยเบอร์หาเงินคล่องตลอดปลอดภัยบ่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันภัยอย่ามาผ่าน โรคภัยอย่ามาใกล้นะครับมีความสุขความสุขสุขคนครับสาธุสวัสดีครับ